สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนนะครับ คนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาดูนะครับ ผลผลิตนะครับของการนะครับเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ แบบแนแดงนะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะครับ จะพามาดูไข่หอยนะครับ ซึ่งนะครับขึ้นเต็มพวงนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าหอยเชอรี่สีทองนั้นนะครับ เป็นพวงใหญ่นะครับ แต่บางตัวก็ค่อนข้างที่จะไข่ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ให้ดูเลยนะครับนี่ นี่ครับ ต่อมาก็เป็นหอยนะครับที่ นะครับ จับคู่กันนะครับ เพื่อที่จะผสมพันธุ์กันนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีผลผลิตนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาในหัวข้อนะครับ หอยนะครับล้นตลาดจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ครับผมก็ต้องบอกเพื่อนสมาชิกที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ทุกคนเลยนะครับว่า ในตอนนี้นะครับ หลายคนนะครับ เริ่มที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองแล้วนะครับ ทีนี้ครับผลผลิตนะครับ จากการที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มีลูกมีหลานออกมาเยอะนะครับ ซึ่งทำให้ผลผลิตของเรานะครับ ค่อนข้างนะครับ ทันนะครับ ต่อการต้องการของจำนวนที่ตลาดต้องการ ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมั่นใจเลยครับว่าหอยเรายังไม่ล้นตลาดนะครับ ค่อนข้างที่จะมีราคานะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ตั้งราคาได้เองตาม จุดประสงค์ของแต่ละฟาร์มหรือของแต่ละท่านที่จะ นำเสนอผลผลิตนะครับ ไม่ว่าการจะเป็นการเลี้ยง การขายเป็นคู่นะครับ เป็นตัวหรือเป็นกิโลนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละคนนะครับว่า เราสามารถที่จะ จำหน่ายหรือนะครับ แบ่งปันเพื่อนสมาชิกนะครับ ในราคาที่เราต้องการ ได้หรือไม่นะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับถามเข้ามานะครับว่า หอยเชอรี่สีทองนั้นล้นตลาดจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องตอบเลยนะครับว่าตอนนี้ยังนะครับยังเพราะว่า ความต้องการนะครับของ เพื่อนสมาชิกนะครับ ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็การที่เราเลี้ยงนะครับ หอยเชอรี่สีทองนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะ ได้ผลตอบรับนะครับ เป็นกระแสที่ดีมากนะครับ ไม่ว่าการจะ ใส่ส้มตำนะครับ ตำมั่วตำซั่วนะครับ ใส่ส้มตำหอยเชอรี่สีทองนั้นก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ เป็นเมนูที่มาแรงนะครับ แล้วก็เสียบไม้นะครับ เสียบไม้ปิ้งย่างนะครับ แล้วก็ตำน้ำจิ้มนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับ นะครับหอยเชอรี่สีทอง ถ้าเราคัดนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือ พันธุ์ที่ดีนะครับ นำสู่ตลาดนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะนะครับมาแรงเลยทีเดียวสำหรับหอยเชอรี่สีทองนะครับ ในการที่จะทำนะครับ แปรรูปนะครับ ก็ ไอ้เพื่อนสมาชิกนะครับที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับ มั่นใจเลยครับว่าตอนนี้ยังไม่ล้นตลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าความต้องการนะครับของตลาดค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ผลผลิต ยังไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับต่อ ต่อการต้องการของตลาด ครับ ก็ ฝากถึงครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับ ก็ เน้นนะครับเน้นย้ำเลยนะครับว่า เรานะครับจะ พัฒนานะครับในด้าน การเลี้ยงหรือส่งออกนะครับให้เพื่อนสมาชิกหรือลูกฟาร์มนะครับได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ถ่ายถามเข้ามานะครับว่า เราเลี้ยงแล้วเราจะขายที่ไหนนะครับก็ ให้เพื่อนสมาชิกลองนะครับศึกษาดูดีๆก่อนนะครับว่าเราจะไปทิศทางไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับเกษตรคิมหันนะครับก็มีแนวทางนะครับในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับแล้วก็ วิธีแนะนำต่างๆนะครับในการเลี้ยงเคล็ดลับต่างๆนะครับ ก็ นำมาให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้ รับชมรับฟังกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ เกษตรคิมหันนะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจผมด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ